สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะจ๊ะพี่น้องจ๋าวันนี้เราจะมารีวิวมาม่าเผ็ดมาเลเซียนะคะ แต่เป็นรสใหม่นะคะพี่น้องเป็นรสชาติใหม่เป็นรสชาติชีสชีสชีสนะคะเดี๋ยวเราจะไปต้มกันเลย เขาบอกว่ารสชาติอะเผ็ดเหมือนมาม่าปกติ แต่ว่าสิมีกลิ่นชีสมาเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวตั้งน้ำให้เดือดแล้วไปต้มแล้วไปเจอกันก่อนตอนกินจ้ากระปุกกระสิประมาณนี้พี่น้องสีสัน สวยงามกระปุกละ45 บาทนะคะผิงซื้อมา2กระปุก ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ไปลวกกันเลยจ้า กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะจ๊ะพี่น้องจ้า มา น้ำกระเตรียมพร้อม อุ้ย สองก้อนพี่น้อง ส้อมก่อนไปใส่น้องไปเนี่ย เห็นส้อมคอยบ่ อ๋ออยู่นี่ นี่ ควันชุยๆลวกมาเรียบร้อย มันมีซอส ชีสให้กับอันนี้ ปกติมันจะมีซอสแบบเดียว ว้าย ครั้งแรกเลยพี่น้อง ของรสนี้ เคยกินแล้วเทื่อนึงเกือบตาย เกือบตายอีหลีเผ็ดเผ็ดแบบจริงจังเลยนะ เผ็ดแบบโอเวอร์นะ เผ็ดชนิดที่ว่าหนาพ่อหนาแม่ลอยมากนะ เอาไปดูว่านี่ อุ๊ย เลอะมือ นี่น่าจะเป็นผงชีส สีสันก็เป็นตะยานเลย คุ้งกระจาย ผงมันเด็กกัน เพราะฉะนั้นแล้วเขายาวขึ้นทึ่ง ตะเกียบไปใส่แล้ว คุกคุกคุก เออ ตาย้าน ลองเบิ่ง ไม่ลองไม่รู้ ปาดเหงื่อแป๊บ เผ็ดไว้ทาแล้วพี่น้องเอ้ย กล่องเดียวมันเวิร์ก ออปชั่นเสริมไข่นกกระทานะฮะ เลิกงานมา บ่ได้แวะไสเลย กลิ่นชีสบ่ค่อยแรงปานใดพี่น้อง แต่ว่าความเผ็ดสุดยอด ชิมมา มาชิม
เผ็ดบ่
เผ็ด
เอามีนมสด
มีแต่นมเปรี้ยว โอ้ ทรมานดีแท้ ชีสบ่ค่อยชัดปานใด ออกนุ่มๆ สู้เขา บ้านเฮามันแล้ง กินแล้วพีสิออกมา ไผว่าบ่เผ็ด ข้อยว่าบ่แซ่บส่ำสีดำ ไอ้รสออริจินอล มีไข่มาซอย น้ำมูกแตก มาแม่ เช็ดเหงื่อ เดี๋ยวไว้ให้แก้มชิมนำ บ่ฮู้ว่ารู้สึกไปเองหรือเปล่า บ่เผ็ดส่ำกล่องดำ นมเปรี้ยวซอยได้บ่วะ มียาคู มีแต่ยาคู ทรมานเจ้าของดีอะ ตาไน เลิศ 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 <laughs> ไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวไว้ให้แก้มซิมนะจ๊ะ พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย คลิปดี สวัสดีค่ะ โอ้ เผ็ดอยู่เด้อ โอ้ กำลังมา โอ้ โอ้ เวลาเฮาเซากินมันเผ็ดคัก โอ้ ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย